ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาชมแมวน้ำครับผมนี่ วันนี้เราก็อยู่กับแมวน้ำ BYDSEAL นะครับเป็นกระแสณตอนนี้นะครับกับค่าตัวเนี่ยล้านกว่าบาทเท่านั้นแต่ได้แรงม้าที่500กว่าม้าโอ้ยสุดจัดนะครับแล้วก็ท้ายรถเขาเนี่ยขิงไว้เลยว่า 3.8 วินาทีซึ่งรถเขาก็ทำได้จริงนะเทียบกับน้องฉลามผมเนี่ยโหกินขาดเลยออปชั่นนี่จัดเต็มมากๆสำหรับใครที่ไม่เคยดูรีวิวผมเปรียบเทียบระหว่างเทสลากับ BYD นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ชมครับก็คันนี้ครับเป็น FC ภูเก็ตครับกับงบประมาณเนี่ย300,000 กว่า 350,000 ประมาณนี้นะฮะล้อยางโช้คเบรกท่ออุ้ยท่อไม่มีฮะรุ่นนี้แต่จะขายแต่ท่ออย่างเดียวเลยสเต็ปโหลดไปนิ้วครึ่งครับโช้คคือมาแล้วคันที่แล้วสีดำรถสเต็ปเดิมๆทรงนี้เลยแต่ไม่มีโช้คนะครับคันนี้มีโช้คโหลดไปด้วยครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ชมครับว่าทำอะไรกันไปบ้างครับอันดับแรกครับล้อเนี่ยรถรุ่นนี้เป็น5รู120ครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า BYDSEAL เนี่ยพื้นฐานรูน็อต PCD เนี่ยไม่เท่ากับ Tesla หรือไม่เท่ากับรถทั่วไปเลยจะเป็น5รู120ซึ่งจะเป็นรูน็อตที่แบบค่อนข้างหายากแต่ณชั่วโมงนี้มีล้อ Vagewheel ทำออกมาหลายลายครับเดี๋ยวผมแปะลายให้ดูว่ามีลายไหนบ้างนะครับคันนี้ใส่เป็นล้อ VF09 เป็นมิติที่เรียบหรูดูดีนะครับสเปคเนี่ยกว้าง9 offset เนี่ย38นะครับตัวล้อเนี่ยไม่ยื่นเกินไปแล้วก็ไม่หุบจนเกินไปนะครับจับคู่กับยาง Toyo Tanpart LU2 สวยและลงตัวเพราะว่า Toyo Tanpart LU2 เนี่ยอยู่ในรถพิกัดไซส์ใหญ่อย่าง Alphard อย่างรถพวกตระกูล MPV นะก็คือเนี่ยใส่ตัวนี้น้ำหนัก2ตันสบายๆครับยางครับ245 40 20ครับจะเป็นยางนุ่มเงียบแล้วก็แก้มเนี่ยไม่บางเกินไปเพราะลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยู่ภูเก็ตถนนหนทางไม่ค่อยดีก็ขอไม่เตี้ยมากแต่อยากได้ยางนุ่มๆแล้วก็ fitment สวยๆก็จัดไปครับรถเป็น BYD 5รู120น็อตล้อเวลาเปลี่ยนแล้วจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นน็อต M1 หรือน็อต chromoly โหลดไปนิ้วครึ่งด้วยชุดโช้คของ Profender ครับเพราะว่าแบรนด์ที่ทำแล้วออกมา feeling ดีอยู่เหมือนที่ผมใช้ในเทสลาด้วยนุ่มนวลกระบอกใหญ่นะครับมีปรับนุ่มแข็งได้เนี่ยทั้งหมด16เบอร์นะครับทั้งหน้าและหลังแล้วก็มาพร้อมสปริงที่ครบเซตมาให้คือจบเลยนะครับเป็นเซตของมันเลยนะครับ fitment หน้าต่างกับหลังแค่1เซนเท่านั้นครับส่วนสูงเนี่ยจากพื้นเนี่ยไม่เตี้ยจนเกินไป clearance เนี่ยคือถือว่าโอเคนะครับก็คือขับได้ปกติช่วงล่างอื่นๆครับแผ่นใต้ท้องคันนี้จริงๆก็สั่งแผ่นใต้ท้องที่เป็นเหมือนอลูมิเนียมที่ใส่ในเทสลาผมเนาะแต่ของมันยังไม่มาก็เดี๋ยวกะว่าจะส่งกลับไปให้ลูกค้าติดตั้งเองก็ได้มันไม่ได้ยากครับเบรกคันนี้เลือกเป็นเหลืองเลยลูกค้าบอกขอเหลืองเท่านั้น Cadillac CTS-V ครับเป็นหน้า6 pot ด้านหน้าเนี่ยเป็นปั๊มเร็วๆยาวทรงเดียวกับที่อยู่ในเทสลาผมนะฮะจับคู่กับจานด้านหน้า380เท่ากับรถผมเลยหลัง4 pot 370เท่ากับรถผมอีกนะฮะแต่ส่วนเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจะย้ายไปอยู่อีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งเทสลาจะอยู่ด้านหน้าแต่ของ BYD เนี่ยจะอยู่ด้านหลังก็เป็นตำแหน่งที่เขาต้องวางมาแบบนั้นไม่งั้นมันจะติดพวกโช้คติดพวกอุปกรณ์ช่วงล่างอื่นๆครับส่วนอุปกรณ์เสริมต่างๆสายถักอะไรนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะลงตัวมากๆครับสำหรับ BYDSEAL คันนี้สีดำเบรกเหลืองล้อสีดำเงาเป็นไง ชอบในการตกแต่งของร้าน Auto Glam บ้างไหมครับนะฮะก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ด้านล่างให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางการแต่งของรถตระกูลไฟฟ้า BYD หรือ Tesla นะเราก็มีให้รับชมครับ เช่นเคยครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ